เช่นเดียวกันครับชื่อและก็ผู้ส่งเข้าประกวด เชิญครับ
เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสวนีมณีปกรณ์ อายุ สิบหก ปี ขณะนี้กำลังศึกษาที่โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล คุ้มวัดบุรพาราม ส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ครับ ซองคำถามเธอจับได้ซองคณะกรรมการถามเธอว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไร กับปัญหายาเสพติดในปัจจุบัน เชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันคิดว่าปัญหายาเสพติดในสังคมไทยปัจจุบันเกิดจากปัญหาภายในครอบครัวนะคะ คนในครอบครัวไม่ได้รับความอบอุ่นทำให้ต้องพึ่งยาเสพติดนะคะ เรามีวิธีแก้ไขได้โดยให้ความรักความอบอุ่น และห่วงใยคนในครอบครัวนะคะ ถ้าคนในครอบครัวเข้าใจกัน ปัญหายาเสพติดก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนั่นคือคำตอบของเธอขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดี ผ่านไปเรียบร้อย ทั้งหมด สิบเอ็ดคำถาม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เชื่อเฉือนใจกรรมการ <laughs> ผมเข้าใจครับว่าท่านผู้กรรมการคิดหนัก ครับ ผลคะแนน ขวัญใจช่างภาพ ครับ ขวัญใจช่างภาพมาเป็นที่เรียบร้อย ขอครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ มองไปข้างล่างมันมืดมิดนะครับตัวแทนขวัญใจช่างภาพ เดี๋ยวนะครับ ตัวไหนครับนี่ ขวัญใจสื่อมวลชน อันนี้จะสื่อมวลชนนะครับคือให้ท่านเป็นผู้ คิดว่าจะมอบให้ใครเพราะท่านเป็นสื่อมวลชนต่างถิ่นมาที่นี่ นะครับ บันทึกไว้ด้วยนะครับ ครับ ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รางวัล ขันน้ำพาลองสายสะพาย เงินสด
ขวัญใจช่างภาพนะคะเงินสด สามพัน บาทขันน้ำพันรองแล้วก็สายสะพายนะคะ
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณพี่ปานหรือแม่ปาน นะครับ
สาวงาม
เชิญครับแม่ปานครับพร้อมด้วยกาชาติท่านกาชาติครับ
พี่ปานพี่เพน
แล้วก็คุณประจิมภัย
คุณประจิมภัยคุณพินุรักษ์สี่คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นละเชิญเลยค่ะ
สามท่านครับ เป็นผู้มอบ ผู้ที่ประกาศต่อไปนี้นะครับขอให้เดินมาข้างหน้าและก็มายืนอยู่จุดนี้เพื่อที่จะรับรางวัล หมายเลข สิบหนึ่ง
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เชิญค่ะเชิญพี่ปานพี่เพนพี่เอ่อจจิมไพแล้วก็คุณพินุรักษ์เลยนะคะสายสะพายขันน้ำพันรองค่ะมอบสายสะพายก่อนเลยนะคะทั้งสามท่านเดินเชิญเลยค่ะตรงกลาง ค่ะอ่าพี่เพนมอบสายสะพายอาจารย์ประจิมไพมอบขันน้ำพันรองคุณพินุรักษ์มอบเงินค่ะ และขวัญใจสื่อมวลชนขอเรียนเชิญท่านทักกุลสายส่องพร้อมกับคุณพี่กิตินะคะท่านทักกุลสายส่องนั้นเป็นประธานชมรมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนมและก็เป็นเจ้าของบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตระเวนข่าวด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญท่านบนเวทีเลยนะคะ
วันนี้ลูกผมสวยทุกคนเลยครับผมตัดสินใจลำบากน่ารักกันทุกคน นะครับขึ้นเวทีวันนี้ทุกคนคือ ลูกหลานผู้ไทยแต่ว่าเราต้องมาแข่งขันเพื่อคัดเอาคนงาม
ค่ะคุณพินทุรักษ์มอบซอง และสามสาวยืนอยู่คนละข้างบันทึกภาพด้วยค่ะ
เอาเป็นที่หนึ่งที่สอง นะครับ ขอรางวัลครับ รางวัลขวัญใจสื่อมวลชน
เงิน สามพัน บาท
หนึ่งแล้วสายสะพายขันน้ำพระรองพร้อมด้วย
สายสะพายด้วยขันน้ำพันรองด้วยเหรอ
ถ้วย รางวัล